สำบายดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเช้าพี่น้อง อาหารก็มีแต่ลวกผักพี่น้อง <coughs> มีหลวกผัก ลวกผักกาดกับแจ่วหมากเล่นพี่น้อง ลวกผักกาดกับแจ่วหมากเล่น ผมก็บ่ทันได้หวีพี่น้อง ยังหัวหยองอยู่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินกับลวกผักพี่น้อง มาเด้อ แจ่วหมากเล่นพี่น้อง แซ่บๆ หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง น้ำบ่ทันได้อาบ น้ำบ่ทันได้ล้าง กินข้าว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวต้านลมหนาว หน้าบ่ต้องล้าง แซ่บคือเก่าพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮา ลวกผักกับแจ่ว ลวกผักกับแจ่วหมากเล่นพี่น้อง ตัวนี้หมกเขียด ตัวนี้หมกเขียด หนาวอีหลีพี่น้องเด้อ ลมหนาวขนาดเลย จนเป็นหวัดเลยพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง ຜັກກາດດອກພີ່น้อง ຜັກກາດดอก นี่แซ่บๆ หน้าบ่ล้างก็ออกกล้องเสยพี่น้องเอ้ย หน้าบ่ล้างผมบ่หวี ออกกล้องเสย แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ หลวกผักกับแจ่วหมากเล่น แจ่วหมากเล่นเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ไผเข้ามาเบิ่งกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เฮ็ดยูทูบมากะอยากให้มีคนติดตามนำแน่ บ่หลายกะเอาส่ำผ่านก็ได้พี่น้อง ส่ำพอดีผ่านกฎของเพิ่นนั่นก็ได้ เฮ็ดยูทูบมา คันมีคนติดตามมันก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นนะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง สิเป็นหมู่คู่หมู่เพื่อนทางใด หมู่คู่ในเฟซในหยังก็ตาม เข้ามาเบิ่งกดติดตามให้แน่พี่น้อง กดตึ้งๆข้างหนึ่ง กดติดตามไว้ บ่อยากเบิ่งก็อย่า กดติดตามไว้ซื่อๆพี่น้อง กดติดตามเอาก็ได้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง มันหนาว ผมติ้งไว้แบบได้ลมพัด อากาศยามเช้าเนาะ กำลังหนาวตอนนี้ หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย กินไปกินมาลืมเบิ่งข้าวพี่น้อง ข้าวจนหมดติ๊บอะ ข้าวจนหมดติ๊บหนึ่งพี่น้อง แซ่บหลาย ข้าวหมดแล้วก็อย่าแล้วบาดพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากส่ำนี้เนาะพี่น้อง ข้าวก็หมดแล้ว ก็อิ่มพอดี ขอขอบใจพี่น้อง